สารกันแดด Octinoxate เป็นสารอันตรายและทำให้หน้าแก่จริงไหม ก็มีข้อกังวลใจสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่สารกันแดด Octinoxate หรือ โอ เอ็ม ซี หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Octyl Methoxycinnamate ว่าเป็นสารอันตรายและทำให้หน้าแก่จริงไหม ครูนกต้องตอบเป็นข้อๆนะคะ ซึ่งคำตอบของส่วนในข้อแรกเนี่ยครูนกสามารถตอบได้เลยค่ะว่าสาร โอ เอ็ม ซี นะคะหรือ Octinoxate เนี่ยไม่ใช่เป็นสารอันตรายค่ะ เนื่องจากอย.ไทยหรือ เอฟ ดี เอ ของประเทศไทยเนี่ยมีข้อกำหนดอัตราในการใช้สารตัวนี้อยู่ที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราสามารถใช้ได้ในตำรับสูตรเนี่ยได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และอย.ฝั่งของยุโรปและออสเตรเลียนะคะ ก็ห้ามใช้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ห้ามใช้เกิน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และประเทศญี่ปุ่นนะคะ ห้ามใช้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอ เอ็ม ซี หรือ Octinoxate เนี่ยเป็นสารกันแดดชนิด chemical ค่ะ หรือ Organic Sunscreen นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะเขาสามารถป้องกันรังสี ยู วี ด้วยคลื่นความยาว สองร้อยเก้าสิบ ถึง สามร้อยสามสิบ นาโนเมตรค่ะ และเป็นคลื่นความยาวที่ป้องกันรังสี ยู วี บี ได้นั่นเอง ดังนั้นนะคะ สารกันแดด โอ เอ็ม ซี หรือ Octinoxate เนี่ยไม่ได้เป็นสารอันตรายค่ะ เราสามารถนำมาใช้ในตำรับสูตรของเราได้ ส่วนที่บอกว่าสาร โอ เอ็ม ซี เนี่ยหรือ Octinoxate เนี่ยทำให้หน้าแก่เร็วจริงไหม ซึ่งก็มีผลงานวิจัยบางงานนะคะ ที่บอกว่าถ้าใช้สาร โอ เอ็ม ซี นะคะ แล้วสัมผัสแสงแดดจะทำให้กระตุ้นการเกิดอนุมูลอิสระขึ้น และอนุมูลอิสระตัวนี้ทำให้ผิวแก่เร็วนั่นเองค่ะแต่งานวิจัยนี้นะคะก็ยังบอกว่าถ้าหากว่าทำให้ โอ เอ็ม ซี มีความเสถียรก็จะลดการเกิดอนุมูลอิสระได้ ซึ่งการที่จะทำให้ โอ เอ็ม ซี มีความเสถียรอยู่ในสูตรเนี่ยเราจะต้องใส่วิตามิน E ลงไปค่ะ และวิตามิน E ใส่มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะทำให้ โอ เอ็ม ซี ในสูตรของเราเนี่ยมีความเสถียรแล้วค่ะ และทำให้ลดอัตราการเกิดอนุมูลอิสระได้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคนที่ไม่ใช้ครีมกันแดดเนี่ยจะทำให้หน้าแก่มากกว่าคนที่ใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของสารกันแดด Octinoxate ค่ะ นั่นก็คือแสงแดดเนี่ยมันจะทำให้หน้าแก่เร็วมากกว่านะคะ ซึ่งสารกันแดด Octinoxate หรือ โอ เอ็ม ซี เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่จะมีโทษค่ะดังนั้นนะคะเราก็อย่ากังวลจนมากเกินไปค่ะ ผู้ประกอบการอย่างเรานะคะ จะต้องศึกษาข้อกำหนดกฎหมายนะคะ ในการใช้สารทุกสารที่เราจะใส่ลงไปในตำรับสูตรของเราค่ะ ซึ่งข้อกังวลใจนี้นะคะ มันจะทำให้คุณหมดข้อกังขาได้ ขนาดสารที่เป็นสารกันแดดธรรมชาตินะคะ อย่างซิงค์ออกไซด์และไทเทเนียมไดออกไซด์ก็ยังมีข้อกำหนดอัตราในการใช้เลยค่ะ ทั้งสองสารนี้ห้ามใช้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตำรับสูตรค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสารดีๆแล้วนะคะ เราจะมั่นใจมากขึ้นในการทำสูตรของเรา และจะบอกกล่าวให้กับผู้ใช้ได้เข้าใจมากขึ้นด้วยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนกด้วยค่ะ แล้วครูนกจะออกมาให้ความรู้ดีๆแบบนี้กับทุกคนอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสูตรเครื่องสำอาง หรือการทำธุรกิจเครื่องสำอาง แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย